ลองใจลูกชายค่ะ ลูกหยิบอะไรแคทตี้ซื้อให้หมด ไปลุยลีโอวิ่งหยิบเลยลูก อันนี้ลีโอชอบไหมคะ ชอบเหรอได้เลย ชอบไหม
ไม่ชอบ
ลีโอคาดผมมามีเอาไหม
ไม่ได้
ใบนี้ชอบไหมลูกลีโอบอกว่าโอเค อุ้ยโดนตกอ่ะลีโอน่ารักไหมคะ ลูกบอกว่าน่ารัก อุ้ยลีโอเอาไว้เข้าโรงเรียน ใส่บัตรนักเรียนมันมีซื้อให้เรานะ อันนี้ตามใจโรมีพอเมื่อกี้โรมีส่งสายตามาค่ะ อะไรนะ โอเค โรมีสีชมพูใช่ไหมคะลีโอสีฟ้าใช่ไหมลูก โอเค แม่แอฟให้แล้วค่ะ อุ๊ย อันนี้โรมีอยากได้เหรอลูก โอเค เอาไว้เลี้ยงน้อง โอเคสองตัวท้ายได้เลยค่ะลูก อันนี้ลีโอ อันนี้โรมีนะ สายคล้องโทรศัพท์เก๋มากเลยลีโอดูสิ
ลีโอยังไม่มีโทรศัพท์นะคะคุณแม่
นี่ไงเผื่อถ้าลูกถือโทรศัพท์มันจะร่วงเราเอานิ้วใส่เข้าไปก็คือลดต้องเอา ลูกเลือกแต่ของที่แม่ชอบทั้งนั้นเลย ดีมากเลยลูก นี่แหละค่ะของที่ซื้อตามลูกชายทั้งหมดใช่ไหมครับลูก